แทบบ่น่าเชื่อ สวยมากๆแม่พญาหน้าเด็ก แม่ดอกรัก โตเกียวมิวสิก สวัสดีครับสวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับจากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้ฟัง คือเก่าคือเดิมครับ ก็ได้ไปเห็นบรรยากาศนะครับการไลฟ์สดการซักซ้อมนะครับ EP กลุ่มปิดของ โตเกียวมิวสิกนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ได้เห็น เวทีอลังการ ปีนี้เป็นปีที่2ของค่ายโตเกียวมิวสิกแหละครับ ฉาก FC ก็คงสิเห็นแหละล่ะครับนั่งร้านชุดใหญ่ นะครับ ปีนี้ ใหญ่กว่าเดิมครับและที่สำคัญ ผลงาน ของศิลปินแต่ละคน ยกระดับตัวเองขึ้นอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะ ที่สำคัญครับการมาเติมเต็ม ของแม่พญาดอกรักดวงมาลาหรือแม่ดอกรักโตเกียวมิวสิกล่ะครับ ได้เห็นถึงความ สวยได้เห็น ถึงความที่แม่ดอกรักกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งนะครับ เมื่อแม่ นะครับมาอยู่ในสังกัดค่ายโตเกียวมิวสิกซึ่งมีแต่ รุ่นลูกๆวัยรุ่นทั้งนั้น นะครับแม่ดอกรักบ่พลาดละครับที่จะไปอัพตัวเองมาใหม่ นะครับอย่างที่เฮาเห็นเฮาหูล่ะครับแม่เพิ่นก็ไปอยู่เกาหลี โดดเติมครับเพื่อไป นะครับเติมเสริมเติมแต่งนะครับ เฮ็ดตัวเอง ให้ดูสวย และก็ดูเด็กลงอย่างมากๆเห็นแล้วแทบบ่เชื่อสายตาครับว่าแม่ไปเฮ็ดมาแล้ว สวยย้อนยุค สวย ย้อนวัยลงอีกหลายปีครับ โดยเฉพาะนะครับการยืนเคียงข้างน้องยูริโตเกียวมิวสิกนี่ แทบมองบ่ออกครับ ว่านี่เป็นรุ่นแม่รุ่นลูกกัน ถือว่าในสายตาผมนะครับมองเผินๆ ก็นึกว่าวัยเดียวกันล่ะครับ พอแม่แกทำดูแล้วเด็กลงมากๆนี่แหละครับการปรับปรุงการเสริมเติมแต่งเพื่อที่จะมาเพิ่มศักยภาพนะครับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย นะครับอย่างที่หูครับค่ายโตเกียวมิวสิกถือว่าเป็นเจนใหม่ นะครับในการนำเสนอผลงานการแสดงด้านหน้าเวที นะครับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกมีหลายรูปแบบนะครับแต่ที่ไม่ทิ้งเลยนั่นก็คือ แนวหมอลำครับ แม่ดอกรักดวงมาลา นะครับในอดีตเฮาก็ฮู้กันดีครับบทเพลง ของเพิ่นหลายๆบทเพลงสร้างชื่อสร้างเสียง ให้เพิ่นมาแล้ว และทุกวันนี้ก็ยัง คงตราตรึง และ FC หลายคนก็ยังย้อนกลับไปฟัง เนื่องด้วยเป็นบทเพลง เข้ากับยุคกับสมัยและก็เข้ากับชีวิตหลายๆคน มื้อนี้นะครับแม่ดอกรักมาในฐานะแม่พญาของโตเกียวมิวสิก เป็นเสาหลักให้แก่ลูกๆนะครับศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิก ให้เอาประสบการณ์นะครับหรือศึกษา นะครับการร้องการรำการแสดงของแม่ดอกรักนะครับมาปรับปรุงแก้ไขและก็ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์เจ้าของ อย่างที่เห็นครับภาพบรรยากาศเมื่อวานโดยเฉพาะการนะครับประชันเพลงกับน้องแอนนี่ น้องแอนนี่ก็ถือว่าได้ทุกสไตล์ได้ทุกรูปแบบนะครับโดยเฉพาะ การที่เอาเพลงของแม่ดอกรักมาฮ้องเมื่อวานนี่ แทบบ่เชื่อหูเลยครับว่าน้องแอนนี่ ทำได้ดีมากๆจนแม่ดอกรักถึงกับทึ่ง นี่แหละครับสิ่งที่มาเติมเต็มนี่แหละครับสิ่งที่มาพลิกโฉมเฮ็ดให้งานโชว์บนเวทีโตเกียวมิวสิกมีความอลังการมากยิ่งขึ้นมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นถือใจพ่อเจ้าภาพถือใจแม่เจ้าภาพรวมถึงผู้จัดงานอีเวนต์ต่างๆงานผับงานบาร์เชื่อครับว่าแม่ดอกรักจะมาเติมเต็มและนำประสบการณ์ที่มีในอดีตมาประยุกต์ใส่และก็นำมาให้ลูกๆและหลานในค่ายโตเกียวมิวสิกได้นำไปประยุกต์ได้นำไปปรับไปปรุงไปแก้ไปไขให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองประสบการณ์คือสิ่งที่ดีครับยิ่งได้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีนะครับชื่อเสียงในอดีตแล้วมาเติมเต็ม และ ยังพร้อมที่จะเดินทางไปในเส้นทางบันเทิงในวงการหมอลำ อย่างแม่ดอกรัก ฉะนั้นแล้วผมก็เลยนำเสนอบรรยากาศความน่ารักการพลิกโฉมของแม่ดอกรักนะครับที่เข้ากับวัยรุ่นที่เข้ากับเจนใหม่ได้อย่าง สมน้ำสมเนื้อและก็เป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ให้ FC ได้รับชมรับฟังกันประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ